คันเหรอ คุณชอบกินไม่ใช่เหรอคะ
นี่นาแกเอาอะไรท้าให้ฉันเนี่ย
ก็ยาแก้คันไง
คุณ คุณ
มัวทำอะไรอยู่อ่ะคอต้องนาน
ผมมา เข้าห้องน้ำมา อืม
เหรอ
ใช่
อืม อ้าวโม มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ฉันเพิ่งมาถึงอะแก
อืม
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ เดี๋ยวมาเม้ามอย
จ้า
เออคุณไป
ไงแก ตื่นเช้าจังเลยนะ
อืม
เออ ฉัน ว่าจะสั่งอาหารกินพอดีเลย แกเอาอะไรปะ
แล้วแต่แกเลย
อืม ผัดผงกะหรี่ ดีไหม หรือไม่ก็ ผัดสตอ หรือขนมจีนน้ำเงี้ยวดี
แล้วแต่แกเลย ฉันกินได้หมด
อ้าวสวัสดีสาวๆทำอะไรกันอยู่ครับพร้อมหน้าเชียร์
กำลังสั่งอาหารอยู่อะค่ะ
อ้าวจริงเหรอสั่งอะไรกินนะคุณ
ผัดผงกะหรี่ คุณชอบกินไม่ใช่เหรอคะ
เออผมว่าผมอาบน้ำก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวคุยกัน
ค่ะ เออ แก เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ อ๋อ โทษทีนะแก ไม่น่าพูดต่อหน้าแกเลยอะ พอดีมันเป็นความเคยชินอะ ปกติเราจะอาบน้ำด้วยกันตลอดอะ เดี๋ยวมานะ
จ้า
เป็นไรอะ คันเหรอ
อืม นิดหน่อยอ่ะแก
ฉันมียาแก้คันอยู่ตัวหนึ่งอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยให้แกเนี่ยหายคันได้หรือเปล่า
ขอบใจจ้า
จ้ะ อ่ะ ยาแก้คัน เดี๋ยวฉันทาให้นะ เรียบร้อย
ขอบใจจ้ะ
จ้ะ
โอ๊ย ทำไมมันแสบแบบนี้เนี่ย นี่นา แกเอาอะไรทาให้ฉันเนี่ย
ก็ยาแก้คันไง
นี่มันน้ำยาขัดห้องน้ำนี่
ทำไม แกจะได้หายคันไง
น่า คุณทำอะไรเนี่ยแล้วเพื่อนคุณนะ
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ เพื่อนที่จะคอยแทงข้างหลังฉันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ฉันไม่นับว่าเป็นเพื่อนหรอกนะ นี่คุณคิดว่าฉันโง่มากเลยนึไง คิดว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรเหรอ ไม่ใช่แค่เห็นนะ ภาพและวิดีโอฉันก็มีดูไหมล่ะ กดเข้าไปดูสิ ในโซเชียลคงแชร์กันเต็มแล้วแหละ
น่าคุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยลบนี้เลยนะ ผมว่าคุณลบไง
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ทุกวันเนี้ย คุณยังเป็นแมงดาเกาะฉันกินอยู่เลย แต่คุณต้องหาที่เกาะใหม่นะ
นะ
หยุด นี่ แกคิดว่ามันมีดีอะไรเหรอ แกถึงยอมแหกขาให้มันเอาฟรีๆอ่ะ แต่ก็เหมาะสมกันดี คนหนึ่ง ก็กะหรี่ ส่วนอีกคน ก็แมงดา เชิญพวกแกสองคนไปมีความสุขกันในนรกนู่นไป ออกไปจากห้องฉัน
นะ ผม ให้ให้ให้อภัยผมได้ไหม ผมขอโทษ คุณให้โอกาสผมเถอะนะ
คุณลองคิดกลับกันดูนะ สมมติว่าสิ่งที่ทำวันนี้เป็นฉัน คุณจะยกโทษให้ฉันไหม คุณจะให้โอกาสฉันไหม
นะไม่
ปล่อย มันจบละ ไม่มีโอกาสสำหรับคนเห็นแก่ตัว
นะ
ปล่อย ออกไป ไปสิ